สวัสดีค่ะโมยัน ทักทายจากประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ วันนี้แมวสีก็จะพาเพื่อนๆไป เต้นแรงเต้นกานะคะ มีคอนเสิร์ตเรกเก้นะคะ มีฉันคนเดียวเอาเสื่อเขียวมาจ้า กะว่ามานอนเต้นเสร็จแล้วก็นอนเลยจ้า เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะว่าคอนเสิร์ตเป็นไงนะคะ นี่ค่ะ งานเริ่มแล้วค่ะ ตามหาเพื่อนค่ะ โน่นอยู่โน่นค่ะ โน่นนั่งกันอยู่สองคนไม่กล้าเข้างาน บักขี้ดื้อพร้อมเสื้อ โอ้พร้อมนอน เดี๋ยว
แกจะไม่ไปเต้นใช่ไหม
เต้นด้วย เดี๋ยวไปเต้น แต่ว่าเดี๋ยวเข้าใจไหมมันจะมีอารมณ์แบบว่า เอ้ย เดี๋ยวมาพักอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ คุณฝนเขาจะสาธิตในการขึ้นขึ้นไปข้างบนมันเป็นทางลัดนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้นะ ขึ้นไปขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปเลยขึ้นเลย โหย เก่งอะ ขนาดมันใช้รองเท้าแบบธรรมดา อ่าดูค่ะ นี่นะคะ เราสองคนกับผัวเราสองคน นั่งคุยกันกระนุ่งกัน
ผู้ชายคุยกันกระนุ้งกระนิ้ง
จ้า ฉันเขาบอกนะเพื่อนๆ ฉันจะไม่เต้นในในกลุ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามันไม่เด่นนะตรงเนี้ยคนเห็นเยอะ เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ นี่ค่ะ กลับบ้านเรานะคะ รักรออยู่ค่ะนะคะ
ล้ามากเลยค่ะ
อะไรนะ
ล้ามากเลยค่ะขาเนี่ยล้ามาก
<laughs> ขาล้า ไม่ต้องห่วงนะคะ จะดึกแค่ไหนก็ ก็มีรถฟรีค่ะ อะไรวะ อืม ดูค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มดึกแล้วก็เริ่มไม่มันแล้ว แทนที่เริ่มดึกแทนที่จะมัน สรุปเริ่มไม่มันตอนแรกมัน เริ่มเปลี่ยนแนวจากเรกเก้กลายเป็นแนวละติน ไม่ไหวแมวสี่ไม่ชอบ
ไม่รู้เป็นแนวอะไรมั่วตัวไปหมด
อืม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ